Fight record of sixty-two wins and sixteen losses, a seventy-nine percent win rate. Representing Thailand, เหนือเพชร And introducing their opponent, fighting out of the red corner, training out of นกยีนส์ลาดกระบัง with a fight record of eighty-three wins and twenty-one losses, an eighty percent win rate. Representing Thailand, สิงห์โดมทอง
โดนศอกสวนคืน
เขาดึงเท้า
ตั้งคืน
เขาดึงเท้า
เขาบอกขาขาขาเอาขาบ้างไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเลยนี่ อาจารย์ อู้
แฟนสวยนะสิงห์โดมทองอ่ะ
ของแดงไปหมดแล้ว
โอ้ย
ท้อง
ขา
อุ้ยเฮียดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีหลอกดักได้
ถ้าดักบ่อยๆก็ดี โอ้ยตา
รู้รู้ด้วยรู้ด้วย รู้ด้วยนะรอดักอย่างเดียวเลย
Thirty seconds left in the first round.
โอ้ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกี่ยวก็เปล่า
โอเคหายแล้ว มองอย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ลงว่ะ ไม่ลงเว้ย อ้าเบาเกือบ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหจะทนจริง
โอ้โหเป็นคนจริง
ไม่ทนหมัดมากอ่ะ
ไวมาก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย เห็นไหม
บอกแล้วบอกแล้วพี่โอมถูกใจสิ่งนี้
เออ
ตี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 ไอ้หนุ่มตีเออตีอีกเออตี เยี่ยตีเยี่ยตียาย
เย้เย้เย้ยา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 ย อ๋อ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  อุ้ยอุ้ยอ๋อนั่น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 
อุ้ย
ดี กอดไว้ก่อนเห็นปะ
เยี่ย แม่ง
มาดีเลยเว้ย
แข้งรถแข้ง
เหนือเพชรทนที่ไหน
เฮียใจเย็นเฮียเฮียใจเย็นอย่าเพิ่งยืนเฮียรอหน้าก่อนค่อยยืนเฮีย
เออ
เออเอาเว้ย
แตกเว้ย
ตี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 
ตีเออ
ตี
อ๋อ อ๋อ
เตือนการเตือน
no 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 no
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ลงด้วย
ไม่ลงว่ะ อ๋อ
โอ้ยโอ้ย เยี่ยมอะไรวะ
ไม่โคตรทนเลยอ่ะ
อึดสัตว์
แม่งมีศอกเว้ย
สุดใช่ไหม
ช้าไปเยอะอ่ะ
อ่า
โอ้ยลุงมีอาการมีอาการ
ตีโก้หกตีโก้หก
เฮียตีถูกใจสิ่งนี้
ศอกเว้ยเออ
เฮียตีเดินเฮียตีบอกสั่งเดิน
อุ้ย
ตีบอกให้เดิน
เฮียแล้ววันนี้รถผมไป
เหนื่อยวะ
เฮียโอ้ยเดือดจังวะวันนี้
ได้ยินบอกเป้ง ก็ ตี โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยโอ้
ลงจะได้
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ย เหี้ยโคตรมัน
โอ้ ค้างค้างค้างเออเออเออ เออเออ
ตีตีตี
เออ
ตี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  ตีตี
เออ
เดินเลยเดินเลยเดินเลย โอ้ย
หมัดสั่นแล้วเว้ย โอ้ ตัวตัวเออไป
เร็ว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 
อ้า อ้าตามสิวะอ้าอ้า อ้า
ตามต่อตามต่อ
อุ้ย
เชือกช่วยไม่งั้นก็ล่วงแล้ว เร็ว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 
อ้า อ้า ตี
ตีตี
ตีตีตี อุ้ยว่าจะไม่เชียร์ ปืนปืนปืน
สวนสวนสวน
เตะโอ้ยมันเตะ
ตีตี
ตี อ้าว ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยแม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
เออ เออ เออ เอาไปเลยเอาไปเลย ตีตีตี
thirty seconds left in the final round.
ไปไปไป ไปยังยังยัง เออ
อ้าวคุณวิ่งไล่ไว้อ้าอ้า
We turn now to the judges' scorecards. All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision. Sing